แตะตัวเองได้นะ แต่อย่าแตะเบิ้ลนะคะ เดียวอ่ะ ว่าอยากจะต่อเติมอะไรไหมสามในสามภาพที่เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาสามภาพนั้นมารวมกัน ที่เป็นของเราทุกคนแล้วอ่ะอยากจะดึงของข้อดีของภาพไหนที่ไม่ได้ไม่ได้ได้ในสามภาพเนี้ยที่ไม่ได้เลือกแต่ว่าเอามาต่อเติมหรือมาปรับปรุงตรงไหน หรือว่าสะท้อน ทั่วๆไปสะท้อนว่ามองสามภาพที่เราเราได้ออกมาแล้วคิดยังไง กับภาพอนาคตสามภาพ
มองแวบแรกรู้สึกว่าหลายๆประเด็นมันกลับไปสู่ปัจจัยสี่
อืม
คือแบบเรื่องที่อยู่อาหาร อะไรอย่างเงี้ยแบบความปลอดภัยในชีวิตอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ประเด็นนี้ครับคือแชร์ครับกระจายอำนาจภูมิภาคจัดการตนเองนะฮะคือผมผมชวนมองไอ้ปัจจุบันที่เป็นการปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ที่เราก็พยายามกระจายไปเพื่อให้แบบท้องถิ่นจัดการตัวเองได้เงี้ย คือผมว่าปัญหามันจะเจอเหมือนกันไหมถ้าเกิดกระจายได้ครับแต่ว่าตอนนี้เรามี การปกครองส่วนภูมิภาคครับเดิมอะผู้ว่า เอ่อกำนันผู้ใหญ่บ้าน <laughs> ที่มันทับซ้อนอยู่แล้วก็ เป็นปัญหาทางโครงสร้าง ที่มันทำให้ท้องถิ่นจัดการตัวเองได้ไม่เต็มที่ครับ อันเนี้ยถ้าจะเกิดขึ้น ชวนสะท้อนชวนชวนชวนคิดว่าจะต้องไปจัดการส่วนภูมิภาคระดับระบบเดิมยังไงก่อนหรือเปล่าอย่างเงี้ยครับ
ปัจจุบันก็เหมือนที่น้องพูดไปมันจะมีการกระจายอำนาจมีอบจอบตระบบอะไรมากขึ้นใช่มันก็ไม่ใช่การ ปกครอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ใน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  province ของตัวเองในในจังหวัดของตัวเอง แต่ว่าถามว่านักการเมืองท้องถิ่นที่เราเลือกไปเนี่ยทำอะไรบ้าง ถ้าเราดูโครงการส่วนใหญ่ของเขาเนี่ยฮะ มีอะไรบ้างสร้างเวทีสร้างถนนสร้างอะไรที่เข้าใจว่าคือคือมันไม่ใช่แค่กระจายให้เขามีอำนาจนะคะเราก็เลือกกันเอง แต่ว่าความรู้อะฮะของผู้นำท้องถิ่นเนี่ยก็ต้องควบคู่ไปด้วยนะครับ
ค่ะก็เออเหมือนโรงไฟฟ้าดับที่ภาคใต้ เราก็วิเคราะห์สาเหตุด้วย ความคิดโง่ๆของ คนคนหนึ่งอะนะคะก็คือแบบเรามองว่าเออเนี่ยไฟฟ้ามันดับอะตอนนั้นมันดับสิบสี่จังหวัดภาคใต้เลยแต่ปัจจุบันมันก็ยังดับอยู่มันเหมือนเป็นสัญญาณบอกให้รู้ว่าเห็นไหมมันเหมือนจะให้ชาวบ้านในพื้นที่ภาคใต้ตีกัน คุณไม่สร้างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์คุณก็เลยไม่มีโรงไม่มีไฟฟ้าใช้ เห็นไหมปากบาราทำไมคุณไม่สร้างล่ะเนี่ยชาวบ้านเขาเดือดร้อนมันเหมือนเป็นการส่งสัญญาณให้รู้ว่าจากหน่วยงานกลางว่าเออเนี่ย เห็นไหมเพราะว่าพวกคุณนั่นแหละที่ต่อต้านแล้วมันไม่มีการสร้างความเจริญเกิดขึ้นในพื้นที่
ผมว่า สิบห้า ปีข้างหน้าสิ่งสำคัญก็คือการกลับเข้ามาจัดการดูแลตัวเองของแต่ละคน ดังนั้นมันอยู่ที่การศึกษารากของการศึกษาคือการ อาจจะไม่เรียกว่าการศึกษาการเรียนรู้ชีวิตเนี่ยมันจะกลับมามองอย่างภาพรวมและดูแลตัวเองได้ ก็อย่างเช่นการศึกษาเพื่อเพิ่มคุณค่าความเป็นมนุษย์ อย่างหลายโรงเรียนก็เริ่มทำการศึกษาแนวจิตปัญญาศึกษา คือหลายๆอย่างการศึกษาที่กลับเข้ามา สะท้อนแล้วก็เชื่อมโยงตัวเองกับ กับสภาพแวดล้อมอ่ะมันจะมีความสำคัญเสร็จแล้วมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ผมก็เชื่อมั่นว่าสุดท้ายหลายๆเมืองของประเทศไทยจะมี มีอำนาจในการจัดการตัวดูแลตัวเองอาจจะเป็น เขตปกครองพิเศษบางอย่าง เหมือนคล้ายๆเหมือนพัทยาดูแลตัวเองได้อะไรอย่างเงี้ยครับมันจะมีกระจายอำนาจไปมากขึ้นเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันจะขึ้นอยู่กับคนที่อยู่ข้างล่างทั้งหมดเลยในการตัดสินใจแล้วมันก็มาจากการศึกษาตั้งแต่เด็ก
คือจะเห็นเป็นหลายเลเวลมากเลยนะ จัดการตัวเองในระดับปัจเจก พอมันเริ่มเข้มแข็งถึงจุดหนึ่ง connect กับคนที่มีปัญหาเดียวกัน มีการจัดการร่วมกัน แต่ว่ากำลังมองว่าเป็นภาพแบบระยะสั้นนะคะ ระยะสั้นที่เราทำได้มันก็คือเริ่มจากตัวเรา เริ่มจากกลุ่มใช่ไหมคะ แล้วก็ถ้ามองไประยะ เอ่อคือหมายถึงว่าถ้ามองโครงสร้างอยู่อะมันก็ยังมีบางอย่างครอบอยู่จริงๆ มันมีโครงสร้างบางอย่างที่ไม่เอื้อให้ไอ้ตรงเนี้ยมันโตขึ้นไปจริงๆ มันยังมีแบบ
อืม
กฎหมายหรืออำนาจบางอย่างที่อย่างเช่นเรื่องการกระจายอำนาจเนี่ยค่ะ คือฟังทุกคนแล้วแบบเฮ้ยทุกคนรู้สึกประชาชนทุกคนจะพูดเหมือนกันว่ามันควรกระจายอะแต่ถามว่ารัฐยังไงเขาก็ไม่ยอมกระจายเร็วๆนี้อยู่แล้ว
ต้องการกระจาย
จนกว่าแบบ
มันอาจจะต้องสองทางปะ
ใช่ คือมันอาจมันจะต้องคือกิ๊บมองว่าในระยะยาวสุดๆแล้วอะค่ะ มันจะต้องเป็นสองทาง เออคือแบบหรือว่ากิ๊บไม่แน่ใจว่ามันควรจะเริ่มจากไหนอะอาจจะเริ่มจากตัวเราเข้มแข็งรวมเป็นกลุ่มที่เข้มแข็งจนมันสามารถ ทะลุข้างบนไปเลยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย คือจนจนทะลุไอ้ที่มันครอบเราไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรื่อยหรือว่าต่อให้เราที่จะรณรงค์เรื่องสิ่งแวดล้อมด้วยตัวเราเอง ก็จริงแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยผลท้ายสุดของการของการยั่งยืนที่สุดคือการออกมาในรูปแบบของกฎหมายที่จะออกว่าเออกฎหมายป่านี้มีคุ้มครองสิทธิคุ้มครองตามกฎหมายนะซึ่งผมคิดว่าผมคิดว่าสิ่งที่สังคมไทยขาดเนี่ยอาจจะไม่ใช่การการแก้ปัญหาด้วยเองด้วยตัวเราเองเพราะว่าเราพูดถึงเรื่องนี้กันบ่อยมากๆแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยสิ่งที่สังคมพูดถึงน้อยกว่าก็คือการแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างเราจะทำความเข้าใจปัญหาเชิงโครงสร้างเรื่องความยากจนได้ยังไงเราจะเราจะแก้ปัญหาเรื่อง ปัญหาเรื่องการคอร์รัปชันด้วยปัญหาปัญหาเชิงโครงสร้างได้ไงมันจึงนำกลับไปสู่การบอกว่าเออ ที่นักการเมืองเลวสมมตินะครับเราถ้าเราบอกว่านักการเมืองเนี่ยคุณภาพแย่เนี่ยมันอาจจะเกิดจากที่ว่าเออเพราะว่าโครงสร้างมันทำให้นักการเมืองไม่ว่าจะเป็นคนดีก็ตามเท่าไหร่ก็ตามพอไปอยู่ตรงนั้นเนี่ยมันถูกรู้ว่ามันแย่ แล้วเราจะสร้างโครงสร้างไงให้มันเกิดขึ้นแบบนั้น
อย่างอย่างเรื่องของกฎหมายเนี่ยคือจะบอกว่าจะให้รอรัฐบาลออกกฎหมายมันคงเป็นไปไม่ได้ครับเพราะว่าการออกกฎหมายมันต้องเข้าสู่สภาสภามักคือคือตามระบบที่แท้จริงเนี่ย มันคือแต่ละเขตเนี่ยความต้องการอะไรเราก็มารวบรวมแล้วเข้าสู่สภาถ้าเสียงมันเยอะพอพรรคก็อยากจะสนับสนุนเพราะตัวเองจะได้ชนะเลือกตั้งแต่ในความเป็นจริงคือการเลือกตั้งของเราปัจจุบันนะฮะถ้าเราไปดูระดับท้องที่เนี่ยมันขึ้นอยู่กับนามสกุลนะฮะเอ้ยนามสกุลนี้อยู่นานละเป็นของเจ้าของพื้นที่นี้แต่ถามว่าตอนเขาไปเลือกตั้งเนี่ย policy ที่เขาออกอ่ะ มันคืออะไรมีใครเคยจำได้หรือเปล่าของผมนะฮะว่าตัวเองก็ได้ฮะเขตผมเนี่ยสสตอนนั้นตอนแคมเปญเนี่ยเขาใช้ policy อะไรผมยังไม่รู้เลย คือ คือคือในความเป็นจริงคือแล้วเราก็จะเห็นว่าสสมีหน้าที่อะไรในท้องถิ่นนะในในในต่างจังหวัดเนี่ยไปงานศพไปงานแต่งงานจัดงานคือคือเข้าใจว่าคือคือส่วนหนึ่งก็คือเอ่อ maturity ของไอ้คือ system มันฟังดูดีอยู่แล้วแหละ system ที่มันมี representative democracy อะไรเลือกคนนี้เข้าสู่สภาใช้ you know อะไรอย่างเงี้ยออกนโยบายที่ตามความต้องการของพื้นที่คือระบบมันดูดีอะแต่ว่าตัวตัวคนนะฮะที่อยู่ในระบบไอ้ความเข้าใจของ democracy อะความเข้าใจของไอ้ political system นี้เนี่ยว่าเขาควรจะเขามีสิทธิอะไรจาก political system นี้ดูเหมือนว่า education เนี่ยรัฐบาลแทบจะไม่ให้เราเลยหรือเขาตั้งใจอยากจะให้เราไม่ฉลาดให้นานที่สุดเขาจะได้คงระบบนี้ไว้ให้นานที่สุดก็ไม่รู้เหมือนกัน
อันนี้เป็นเป็นเหตุการณ์ล่าสุดที่คุณรู้สึกว่าเราผลักดันคำว่ากฎหมายพลังงานหมุนเวียนซึ่งรู้สึกว่ามันไม่น่าจะยาก หมุนเวียนมันสะอาดคน happy ภาคใต้ทำได้มีพลังมีศักยภาพสูงมากในการจังหวัดนครราชสีมา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถใช้พลังงานหมุนเวียนในการผลิตได้ไม่จำเป็นต้องพึ่งพลังงานฟอสซิลหรือพลังงานนิวเคลียร์ แต่ในเชิงโครงสร้างคือพอเข้าไปในกลุ่มของผู้กำหนดนโยบายเขาบอกว่าเอ้ยภาคประชาชนส่งข้อมูลมาเลยไม่มีปัญหาเรารับฟัง แต่เขามีอำนาจในการกำหนดนโยบายเพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นมันคืออะไรเพราะฉะนั้นคือว่าก็ก็อยู่ที่เขาอยู่ถ้าเราไม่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 แก้ก็คือว่าการกระจายอำนาจก็เป็นก็เป็นส่วนหนึ่งที่ที่จะสามารถทำให้เกิดขึ้นได้ เราขอแค่อย่างเดียวขอแค่ว่าทำไมช้าเราจะแก้ปัญหากฎหมายสัญชาติต้องมาที่รัฐสภาทำไมไม่ไปที่ศาลาว่าการจังหวัดของจังหวัดฉันเองนี่นี่นี่คือหัวใจสำคัญว่ามันกระจายแล้วลงไปที่ที่ตรงนั้นแล้วก็ให้คนนั้นอ่ะเขาเขาจัดการแต่ในระดับใหญ่ของประเทศก็ทหารภาษีอะไรก็อะไรก็ ก็ว่ากันไป เอ่อเรื่องเรื่องป่าบาลาเอ่อคือเข้าใจว่า น่าจะเกิดอันนี้บอกบอกช้าช้าไว้แหละผมว่าเพราะว่าในในเรื่องของกฎหมาย อี ไอ เอ เขาผ่านแล้ว อ่าอันที่สองคือ สองจุดสอง ล้านล้านบาทป่าบาลาเป็นหนึ่งในอันหนึ่งที่ทำและผู้กำหนดนโยบายรวมถึงฝ่าย ฝ่ายที่เห็นต่างกับรัฐบาลบางส่วนสุดท้ายเขามองเอ้ยตัวป่าบาลาเป็นจุดยุทธศาสตร์ของประเทศจริงๆในการจะพัฒนาประเทศ ในในเรื่องของเชิงโลจิสติกส์นะครับเห็นในภาพว่าเอ้ยมันมีมันมีประโยชน์ต่อประเทศอะแต่ในในขณะที่เราเป็นในชุมชน ปะการังบริเวณตรงนั้นชาวบ้านที่อยู่ด้วยวิถีแบบเดิม ไม่ต้องการแบบนี้ เราจะแก้ปัญหาแบบนี้ยังไง ทำไมคนกรุงเทพบอกว่าคนกรุงเทพใช้ไฟฟ้าเยอะแยะมากมายเลยทำไมไม่มาสร้างโรงไฟฟ้าในกรุงเทพอะทำไมต้องไปสร้างตรงตรงบ้านบ้านของช้างอะไรแบบนี้ครับเพราะฉะนั้นบุคคลสำคัญเชิงโครงสร้างก็สำคัญไม่งั้นเราจะเราจะผลักดันไปด้วยกันได้ยังไงวันนี้คือมาตอนแรก เราเหมือนทุกคนเหมือนคนตาบอดคลำช้างครับ ตอนนี้ก็ยังรู้สึกว่าเราเราตาบอดเหมือนกันนะเรายังคลำช้างแต่เรารู้แล้วว่าเราอะตาบอด แต่ตอนเช้ามาทุกคนไม่รู้ว่าเราเพราะแต่คนก็จะมีปัญหาที่ต่างกันแต่นี้มัน และเรารู้ว่าปัจจัยอะไรในการที่จะ ที่จะที่จะเป็นตัวแก้ปัญหาแต่เรายังวันนี้มันยังไม่ได้ออกมาว่าอย่างไรใช่ไหมครับจะทำอย่างไรกันต่ออะไรอย่างเงี้ย